ไม่ไหวแล้ว โอ้โห
เพื่อนกำลังโดนไล่ไง
แต่มี mimic แล้วฮากว่านะบอกเลย
กลัวแตกไอ้นี่โอ้
เชี่ยโคตรเฟี้ยวเลยวะ <laughs> เฮียช็อตเด็ดว่ะ
เฮ้ยกูเพิ่งเกิดหัวกะโหลกกันแล้วกูอีกแล้ว
ลูกมายังจับ
ไม่ไหวแล้วอุ้ย
น้องลุงบอกยังจับ
มายังมายังมายังมาหรือยังมาหรือยังมาหรือยัง
ไปแล้วนะ เออ
Come on, let's go.
เลือดหน่อยครับ
บาบาบาเอ
บอส
ครับผม
ขอเลือดหน่อยดิ
เอ้ยเลือดเท่าไหร่อ่ะ
ลูกวิทย์ขอ
หลังมาสิ
มี20
แปะ
หลีกทางให้นิมบัส2,000
ไอ้เหี้ยดิบัต2,000ว่ะ เฮ้ย
กบชิปไอ้เหี้ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กบเชฟ
หลบพี่อย่าบังกระสุนอย่าบังกระสุน
มันหลับแล้วมันหลับแล้ว ลง ลง
กูเห็นใครโดดตัดหน้ากูไว้เมื่อกี้
ลง ลง เออ
ลง
ไม่กวาด
เฮ้ยเพชรเดี๋ยวแตกนะมึงเดี๋ยว
น้ำจะแตก ไม่ไหวเลย
หัวกะโหลกหัวกะโหลกหัวกะโหลก
กะโหลก
หัวบินเหรอ
ครับ
มีหัวอื่นด้วยเลย
ไม่รู้อ่ะ โอ้ย โอ้ยแรงมากเลย น้ำจะแตก
ไม่เลย
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
เพื่อนกำลังโดนไล่ไง
ไม่เห็นมีของเลยอ่ะ เฮ้ยนี่ไง2 ชิ้นพี่น้อง
คือหนูจะยกใส่รถ
อุ้ยประตูพัง
โอ้โอ้
พอมันไม่มี mimic แล้วแบบมันเล่นสบายใจ
แต่มี mimic แล้วฮากว่านะบอกเลย
หัวแตกไอ้นี่โอ้
มีการกระแทกกับน้อง
เอาว่ะ เอ้ยเพชรไปเร็ว
ไปไหน
ไปห้องลับที่เราปฏิบัติการกัน
ไอ้ฟอส
อะไรไงเพื่อน
ยังตรงใจยงเจ้าบายมานตีตีตาตีตีตา
งอกไปจากพาเพื่อน
จริงอ่ะงั้นเราชิงข้ามมันก่อนเลยไหม
เตรียมของไว้อยู่
ลืม
ไอ้งอกเป็น mimic
กาเฮียเร็ว วางดิเหยียบถ้าเหยียบเป็นไรไหมไม่เป็นไรนี่
เป็นดิมันในนู้นมันราคามันลดถ้าเหยียบอ่ะ
แล้วจะฉีดใส่เพื่อนนะ
ก็ตายไง
อุ้ย งั้นเราชิงข้ามมันก่อนเลยไหม
ไม่ตาย ยังมีของฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มานี่ ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
เชี่ยโคตรเฟี้ยวเลยวะ เฮียช็อตเด็ดว่ะ
ใครฆาตกรรมไปงอกอ่ะ
เดี๋ยวรู้เลยครับเรื่องนี้ต้องให้เจ้าตัวมาเล่าเอง
ตัวเองทำตัวเองแน่เลยไปกระแทกแน่เลยแล้วมัน
ของแท้ โอ้มีแหวน
อยากรู้อยากเห็น งอกจำได้หรือเปล่าอยากไปอยากรู้อยากเห็น
เฮียอยากไปอยากรู้โอ๊ย I'm sorry man
หมดแล้วปะ
หมดแล้วพี่ไปเลย
ไม่มีใครตายเลยพูดเก่ง
ได้ยินเสียงหัวกะโหลก ไอ้งอกครั้ง
เฮ้ยกูเพิ่งเกิดหัวกะโหลกกันแล้วกูอีกแล้ว
มาเร็ว
หัวกะโหลกหัวกะโหลก
ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
หัวกะโหลกมาแล้วหลังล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 ง
มันมาแล้ว
ไอ้
ใครโดนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยกูโดนใครก็ไม่รู้โขกกูไอ้เหี้ยกูกำลังจะยิงผีเลย
กูไอ้เหี้ย เพิ่งเกิดไอ้สัตว์หัวกะโหลกโผล่มาต่อหน้าเลย
ใครโขกหนูก็ไม่รู้ หนู
เมื่อกี้กูจะโดนใส่เพชรแต่มันกระแทกไม้กระทาไอ้สัตว์
<laughs>
แม่งหัวจุ่มเต็มๆเลย
แต่งอกตายเลย
โคตรแม่นนะ
ทำตัวเองแล้วหนึ่ง
แล้วมันลงไปแล้วมันจี่ตายเลย
อ๋อ stamina หนึ่งอัน
โอ้ยเหี้ยนี่แม่ง ไอ้เหี้ยเอ้ย หัวคุณโอไปแล้วเนี่ยน้องไปแล้ว
โอ้ของใหญ่อยู่ตรงนี้หนึ่งชิ้นระเบิด
เอาว่าห้องแดง
ห้องแดงแรง3เท่าไงเพชรไม่มีอะไรเลย ไม่ไหวแล้วอุ้ย
อุ้ย ค่อย happy อย่างเดียว
ไดีเสียงเลยมาแต่ไกลเลย
อัลลอฮุอักบัร
เฮ้ยงง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปโง่ใส่คนอื่นเฮ้ยเลือดเหลือหนึ่งไม่ตายเหี้ยโคตรเดียว
ฝั่งซ้ายมีของอีกเปล่า
เย้ย
ใคร
พี่มันลบแล้ว
ตลกเออน้อง
กู
2,500
เฉยเลย คนแบกจานมาเคยเพชรไอ้โฟมันปักกูก่อนทุกรายการเลย
ไอ้งอก
ตายเลยบอย
ขายเลยขายเลย
เอาดันพร้อมกันมา
พร้อมหรือยัง
หนึ่งสองสาม
ไปเลย
พร้อมครับ
ดันไปเอาไปวางตรงนู้น
เขาบอกให้เราไปเปิดมาก่อนกูมันจะเปิดหน้ามึงก่อน
ห้องวิจัยอะอยู่ตรงไหน
นี่ นี่เนี่ย เปิดก่อนได้เปรียบน้อง
พัดลมฮาตาริพะยะค่ะ
เฮ้ยเป่า
ร้อนไหมร้อนไหม
โอ้ยงอกของหล่น
แต่ว่าผมอยากใช้พัดลมฮาตาริพะยะค่ะ
มันแรงมากเลยนะน้อง
อุ้ยงอกเจ้าพัดลมเป่าตรงนี้เท่มากเลย
กลัว
โอ้ย triple kill เลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยตายหมดนะกูบอกให้
ไอ้สัส โอ้ยอย่าเหยียบเหยียบแล้วของค้างเลยงอก
โอ้ยขอโทษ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 กูไม่รู
ดู
้
ดูดิดูดิ
กูไม่รู้
ก็เห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหมอยากลงไปปะ
ไม่เอากูไม่รู้เมื่อกี้
เรียบร้อย
สวย
รถอยู่นี่
แล้วกูไปเหนียวประตูไอ้สัสไอ้เหี้ย
ปล่อยมือพี่ปล่อยมือปล่อยมือ
กูว่าแล้วทำไมกูเหนียวดิไปประตูร่วงเลย
ไอ้เหี้ย
เออ
เรียบร้อยประตู
ไม่ใช่กู ไม่ใช่กู
ทางนี้เลยทางนี้เลย
เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาน้องลุงไปเกิด
เอา
เฮ้ย
เอางอกไข่แล้ว
บันไลบันไลน่องแล้ว
ฉันได้เงินแก455 ดอล
แกได้จ้างฉันทำอะไร
โอ้ยขอ วิ่ง
จะตายหาแล้ว
วิ่ง
ไม่ทันแล้ว
หนูกำลังจะเอาโดนชาร์จเลยเฮียของขายไปแล้ว
เอาไปรางวัลปลอบใจเป็นเงิน
ฉันให้แก